สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YOKKI Achi วันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยหยกก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณ หนึ่งพัน Subscribe หนึ่งพัน ติดตามนะคะ ไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้ <laughs> ตอนแรกนะคะ คนติดตามหยกแค่ สี่สิบ คน แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งคือแบบจู่ๆก็เด้งมา ห้าร้อย แล้วตอนนี้ก็ หนึ่งพัน แล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะโหแบบดีใจแล้วก็ตื่นเต้น <laughs> คือไม่เคยแบบมีคนมาติดตาม เยอะขนาดนี้นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ หัวข้อเรื่องก็จะดูเป็นเรื่องโควิดหน่อยนะคะ ก็ไม่ใช่ตามกระแสนะคะ แต่ว่าอยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตหยกเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าหยกจะต้องทำต้องอยู่กับมันทุกๆวันนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าเรื่องนะคะ เราก็จะไปเปิดกล่องพัสดุกล่องนี้ก่อนนะคะ กล่องพัสดุนี้นะคะ มาจาก เอฟ ซี น้าใหม่นะคะ เอฟ ซี ไหมไทยในฝรั่งเศสนะคะ เขาบอกว่าเป็นครีมค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยนะคะ หากรรไกรโอ้โห คือเห็นกล่องเล็กอย่างนี้ อุ้ย ไม่ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ โหแบบใส่มาเต็มกล่องพอดีเลย โอ้ คือเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ <laughs> ให้หยกนะคะ แต่ว่าอยากจะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะโอ้ยมันดูแบบหรูหรา ครีมมันเป็นเซรั่มชื่อว่าแองเจลิน่านะคะ โอ้โห ครีมผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ครีมรกแกะผสมน้ำมันอีมู สูตรเนื้อครีมเข้มข้น <laughs> โอ้ยทำไมมันแบบ ทุกคนคะมันดูหรูหรามากเลยอะอุ้ยทำไมมันเป็นสีทองขนาดเนี้ยอุ้ยสีทอง สีทองเหลืองอร่าม คอลลาเจน อุ้ยนี่เขาใส่กากเพชรหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่ได้ใส่กากเพชรใช่ไหมคะทำไมมันดูแบบ ทองอร่ามขนาดนี้ โอ้ยขอบพระคุณ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ครั้งแรกเลยนะที่หยกได้แบบของขวัญจากคนที่ไม่รู้จัก <laughs> มาค่ะทุกคนเราจะกลับมาที่หัวข้อเรื่องของเรากันนะคะ โควิดทำพิษ ทำไมหยกถึงตัดผมสั้นเพราะโควิดนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะหยกก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าหยกทำงานในสถานพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ ในประเทศฝรั่งเศส หยกจะมีหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดนะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบพื้นที่ที่มีห้องคล้ายๆโรงพยาบาลนะคะ แต่มันจะมีห้องคล้ายๆห้องคอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยคือทุกคนที่อยู่ในที่ในที่เนี้ยเขาจะติดโควิดหมดเลยทุกคนนะคะ ปัญหาก็คือเวลาหยกไปทำงานในโซนนี้ที่มีผู้ป่วยโควิด แต่เราก็เราก็จะต้องมีแบบว่าใส่เสื้อผ้าป้องกันนะคะ ก็จะมีที่ครอบหัวใส่แว่น ใส่แมสใส่ชุดนะคะ ก็ป้องกันทุกทางนะคะ แต่ถึงแม้ว่าเราจะป้องกันดีแล้ว มันก็ยังมีเชื้อโรคที่สามารถติดมากับตัวเราได้ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นทุกๆเย็นหลังจากหยกเลิกงานนะหยกจะต้องไปอาบน้ำทำความสะอาดตัว แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสระผมนะคะ แล้วทุกถ้าทุกคนดูคลิปกันก่อนของหยกนะคะ ทุกคนจะจำได้ว่า ผมหยกอะ่ะมันยาวจนถึงก้นเลยนะคะ คือแบบยาวมากๆ แล้วก็หนามากๆเลยนะคะ ทุกคนคิดดูว่าถ้าหยกคือสระผมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ผมยาวและผมหนามันใช้เวลา จนกว่าผมมันจะแห้งอะครึ่งชั่วโมงค่ะ ครึ่งชั่วโมง คือถึงแม้ว่าหยกจะเป่าผมแล้วอะครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วอาบน้ำสระผมทุกวันจนผมแห้ง ผมเสียผมแตกปลาย คือแบบไม่ไหวแล้วหยกคิดว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วกว่าจะทำอะไรก็เสียเวลากับตัวเองไปเยอะมาก เพราะว่าปกติแล้วอะหยกเป็นคนที่ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเร็วกว่าผู้ชายแต่งตัวแค่สิบนาทีก็เสร็จแล้ว คิดดู <laughs> คือยังคิดอยู่เลยว่าเกิดมาเป็นผู้หญิงทำไม เออ แล้วทีนี้หยกก็เลยตัดสินใจว่า เฮ้ยไม่ได้แล้วอะเราต้องตัดผมแล้วอะหยกก็เลยให้เพื่อนตัดให้เลยค่ะ ร้านทำผมก็แพงซะเหลือเกิน แค่สระไดร์ก็สี่สิบยูโรนะคะ ทุกคนคงจะคิดว่าเออแบบหัวข้อมันแบบว่าเออโควิดอะไรเงี้ยแบบหยกติดโควิดเปล่า เฮ้ยแต่จริงๆแล้วอะคือจะบอกว่าทุกคนรอบตัวหยกติดโควิด เกือบจะหมดอะคือแล้วหยกก็ทำงานทุกๆวันกับผู้ป่วยที่มีโควิดนะคะ หยกไปดูในเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งมาเขาแชร์กันมานะคะว่าคนกรุ๊ปโอเนี่ยจะเป็นคนที่ป่วยยาก เป็นคนที่แข็งแรงมาก มีภูมิต้านทานเยอะมาก เราให้เลือดเราให้กับทุกคนได้แถมเรายังติดเชื้อยากอีกโคตรดี คือตอนหยกตัดผมอะจูเลียนเขาก็ไม่รู้นะ เราจะไปดู react จูเลียนกันนะว่านางอะจะทำได้ยังไงตอนหยกตัดผมอย่างนี้นะ คือเขาคงจะแปลกใจมากเลยเพราะว่าหยกไม่เคยผมสั้นอะ เออ ไปดู reaction ของนางจูเลียนกันเลยค่ะ ทุกคนคะแล้วก็มาถึงที่ทำงานจูเลียนแล้วค่ะ นางใกล้จะมา มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู reaction นาง เราก็ รอนะคะ เดี๋ยวนางเสร็จแล้วหยกจะถ่ายหน้าตานางให้ดูนะ ทุกคนคะนางมาแล้วค่ะ นางมาแล้ว นางมาแล้ว
Tu sais plus ouvrir la voiture, toi?
Alors tu me trouves belle?
Qu'est-ce que t'as fait?
Je suis belle?
T'as fait quoi, là?
J'ai coupé mes cheveux.
Mais c'est... Mais t'as fait quoi derrière, toi? Non.
Mais j'ai coupé mes cheveux. Je suis belle.
Ouais, on y va.
Je suis belle.
Hmm.
Je réponds bien. ตอบดีๆนะ ตอบดีๆนะ สวยไหม
Oui. Chai.
สวยใช่ไหมคะ สวยใช่ไหม
Chai.
<laughs> สวยดี
Soy
สวยครับ
Hmm?
สวยครับ
Soy clap. Bon, on y va parce que.
ก็หน้านางก็จะแบบอืมหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ